ช่วงเวลาที่ต้องทำทุกอย่าง from home อย่างเงี้ยครับต้องอยู่ติดบ้านทั้งวันพวกเราเนี่ยก็น่าจะหา Activity อะไรใหม่ๆทำอยู่ที่บ้านเพิ่มขึ้นจากเดิมๆอะไรที่อยากลองทำก็ว่าไปแต่ผมเชื่อครับว่า a c t i v i ิต้ที่คนห้องข้างๆผ,ผมต้องพูดเบานิดน,นึงเดี๋ยวขารู้ตัวน่าจะไม่เหมือนใครที่สุดอันหนึ่ง เพราะสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันคือการเสียว from home ครับทุกคนไปฟังกันว่ามันคืออะไร This is not a joke เมื่อคิดได้ดีโลกนี้ตลกสวัสดีครับทุกคน This is not a joke กลับมาอีกแล้ว This is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลกผมคงหยุดร้องไม่ได้แล้วะเพราะว่าถ้าผมหยุดร้องเนี่ยมันจะซิกเนเจอร์เดียวของรายการนี้มันจะหายไปครับผม,มต้องคงต้องร้องมันไปเรื่อยๆก็ถ้าใครรู้เนี่ยมันไม่มีปุ่มสคริปต์อินโทรเหมือน Netflix เนาะเราทำในพอดแคสต์ไม่ได้แต่ว่าถ้าคนรู้สามารถสคริปไปก่อนได้เลย <laughs> ผมคงหยุดทำมันไม่ได้อะไรจริงๆครทุกคน วันนี้ผมพาวลี่พรีเซนต์มากเพราะว่ามันต่างจากเจตอนที่ผมทํามาครับตอนนี้เนี่ยมันต่างเพราะว่าเรื่องจริงที่ผมเอามาเล่านั้นครับมันเป็นเรื่องของผมเองในที่สุดสักทีหนึ่งเล่ามาตั้งเจตอนมีแต่เรื่องคนอื่นมันต้องมีเรื่องของเราบ้างสิบวะผมได้ไปเจอเรื่องจริงที่มันทำให้รู้สึกตลกซะจนเฮ้ย ที่งอสักทีด้วยตัวเองสักทีครับทุกคนเรื่องที่ว่าเนี่ยก็คือด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยทุกคนนะฮะอยู่ในวิกฤตตะการโควิดทำให้เราเนี่ยต้องติู่ติดบ,บ้านเนาะผมเพิ่งย้ายที่พักใหม่ไม่นานเป็นอาพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งห้องไม่เล็กไม่ใหญ่ครับอยู่กลางใจกลางเมืองแล้วพอย้ายมาอยู่ปุ๊บ โควิดแล้วลอกาก็มาปั๊บเหมือนอเออมาเจ๊ผมก็เลยอยู่ห้องยาวๆตั้งแต่วันนั้นเหมือนกับอยากให้เราใช้ห้องให้มันคุ้มอะ่ะเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมมาพานเม้นของผมครับพวกเขาก็ต้องเริ่มกลับมาอยู่ติดห้องกันนี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเรื่องนี้ครับนี่บิวมาซะบิวมาซะเมื่อผมได้ยิน เสียงเสียงหนึ่งอ่ะพอผมอยู่ห้องอ่ะมันจะมีเสียงเสียงหนึ่งที่ผมคุ้นเคยมันเป็นเสียงในตอนเวลาที่ผมไปเข้าเว็บไซต์ที่เขาแบนไปแล้วพรฮับอ่ะมันมีเสียงเสียงนั้นอ่ะลอยมาอยู่เรื่อยๆครับแบบอืมอ่าอืมอ่าอ,อ้าวโอเคโอเคก็ มีความรักเกิดขึ้นข้างๆห้องเรานี่เองถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีอืมอืมอืมแต่ประเด็นก็คือไอความรักที่ว่าเนี่ยฮะมันมาตลอดทั้งวันเลยดครับทั้งวันนี่คือทุกช่วงเวลานะคทุกคนผมตื่นมาสา,สายวันหนึ่งครับสิ่งที่ได้ยินก็คือประสานเสียงคอรัสมาอืมอืมอืมเอาแล้ว Morning งเซ็สหรออืมโรแมนติกตื่นมาเช้าเช้าสิ่งแรกที่ต้องการคือการและกันอืมโอเคโอเคโอเคก็เป็นมอร์นิ่งเซ็กส์ก็คู่นี้คงจะมีความข้างรักข้างรักกันอยู่สักพักครับ Afternoon Sex อืมอืมก็อาจจะเพิ่งกินข้าวเนาะก็ การมีเซ็์เนี่ยมันได้เปิดไงหมายถึงเบิร์นพลังงานฮะก็ติดอยู่ที่ห้องมันก็จะได้หากิจกรรมอะไรเบิร์นพยาพยามพยายามคิดในแง่ดีเป็นเลิฟเลิฟวินเ,เราอยากให้ความรักเนี่ยเบ่งบานในโลกใบนี้แล้วมันก็ตามมาด้วยไนท์ครับเอ้ยจริงๆแล้วช่วงเวลานี้ก็ไม่แปลกไม่แปลกแต่มันแปลกตรงที่ก่อนหน้านี้เนี่ย มึงทำกันทุกช่วงเวลาเลยมันยังไงนะมันยังไงแล้วก็เลดไนท์ก็มาดึกดึกดื่นดืนนะตอนนี้ผมเริ่มสงสัยจริงๆแล้วครับว่าเฮ้ยหรือข้างๆห้องกูเนี่ยมันเป็นกองถ่ายหนังโป๊ปะวะเบอร์นี้ต้องเป็นพรทับเบอร์แล้วหรือกูจะมีเพื่อนเป็นพรทับเบอร์ชื่อดังอยู่ข้างๆห้องกูหรือเปล่า มันไม่ใช่คู่ข้าวใหม่ปลามันแน่ๆทุกคนอันนี้มันข้ามเลเวลนั้นมาแล้วคือถ้ามันจะเป็นน่ะมันต้องเป็นแบบคู่ข้าวยังไม่หุงปลายังไม่ทอดอ่ะคือเข้าครัวกันรัวๆรมาสเตอร์เชฟปึ้งปัง้งตลอดเวลาแล้วการได้ยินเสียงเนี้เรื่อยๆทั้งวันอ่ะมันทาให้ผมเพิ่งคนพบเขาว่าเสียงนี้เนี่ยมันมีดาเมจต่อสมาธิเรามากกว่าเสียงใดๆในโลกเลยนะ เสียงคนคุยกันเสียงเพลงเสียงจากถนนเสียงหวอผมทําใจได้แต่เสียงนี้เนี่ยมันฟังแล้วมันจก๊กจี๋ของหัวใจอะแมวตกบันไดหัวใจจิ้มขี้อะไรอย่างนั้นนะฮะคือผมสารภ,ภ,ภาพเลยนะมันฟังแล้วมันเราเสี่ยวไปกับเขาด้วยวะคือมันกลายเป็นผมอะเหมือนไปร่วมกิจกรรมเข้าจังหวะกับเขาซะงั้นน่ะ กลายไปเป็นไปทีซ่อมกับเขาแล้วทําไมเราต้องเสียไปบบเขาด้วยอะทําให้เวลาที่ผมได้ยินเสียงนี้ทีหนึ่งผมก็ต้องมาสงบจิตใจตัวเองรอบหนึ่งหาอะไรทำไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังพวกกจะอื่นอ่านหนังสือเตะบอลเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ฟังเพราะว่าผมกลัวฟังมากๆอก่ะฟังไปฟังมาแล้วเดี๋ยวมันจะเสียวเกินเบอร์ครับ ผมกลัวว่าผมจะถึงจุดหมายไปกับเขาด้วยจุเล็บคือมันจะยุ่งนะฮะถ้าแบบว่าเราไปอืถึงฝั่งพร้อมกับเขาอะ่ะคงแปลกๆนะดูแล้วที่พีคสุดของเรื่องเนี้ยเชื่อไหมครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่แค่ชีวิตวันเดียวของผมมันคือชีวิตทุกๆวันของผม Mor n i n g afternoon n ไ g h t อืตัวงอทั้งวัน,นะฮะตัวงอทั้งวันเลยคือตอนนั้นอะ่ะผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วนะมันเริ่มละแคะละคาบางอย่างมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยมันจะมีทั้งวันทุกวันได้ยังไงนี่กูเริ่มเชื่อจริงๆแล้วนะว่าข้างๆห้องกูเป็นกองถ่ายหนังโป๊หรือไม่ก็ต้องแบบเป็นที่ทดลองยาวแอากล้าอะไรสักอย่างอะ่ะผมทนไม่ได้แล้วจริงๆฮนะต้องหาความจริงให้ได้ กูต้องเป็นแบบหมอใน h กส t ล a บพิสูจน์ความจริงว่ามันคืออะไรถ้ามันเป็นเสียงผีซับเดิมหึมกันกูก็จะต้องรู้ให้ม่ได้มันคือเสียงอะไรวะกูทนไม่ไหวแลยโว้ยผมก็เลยครับรอเลยผมรู้อยู่แล้วตารางการจัดกิจกรรมเข้าจังหวะของเขาเนี่ยตอนไหนบ้างอ่ะนี่หลังอาหารเนี่ย afternoon s e เดี๋ยวมาแล้วม,มาได้แล้วมันก็มาจริงๆฮะคราวนี้ผมก็ ได้เตรียมวิธีการพิสูจน์เรื่องนี้มาอย่างดีวิธีการที่ว่าคือแบบเดียวกับนายพานในละครฮหลลงพักดีวิจิตน,นะฮะเคยนายพานในหนังอ้ในละครฮหลองใช่ไหมที่เขาจะเอาหูแน่พื้นเพื่อฟังเสียงฝีเท้าอา่างั้นกูเอาหูไปแนกวกำแพงแต่กูจะแกะรอยเสียงนี้ให้จงได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมื้อบ่ายของพวกเขาก็เริ่มขึ้นครับผมก็ไม่รอช้า ถึงเวลาพิสูจน์ความจริงเ้ยแนบหูไปที่กำแพงปั๊บและแล้วครับทุกคนความจริงก็ปรากฏขึ้น <laughs> มันคือเสียงทีวีจากห้องข้างๆครับเขาเหมือนวางทีวีไว้ชิดกำแพงห้องแล้วทีวีเขาเปิดหนังอยู่เป็นฉากตัวละครพูดกันแค่นั้นเลยอันนี้คือเวลาที่ผมเอาหูแนบไปที่กำแพง แต่พอเราขยับออกมาจากกำแพงเท่านั้นแหละเสียงมันเปลี่ยนวยมันกลายเป็นเสียงอืมอ,อ,อ่าอืมอ่ะเอ้าไอ้บ้าผู้ร้ายตัวจริงคือแกหรอกเหรเอเจ้ากำแพงไอ้เจ้ากำแพงอยู่ต่อหน้าฉันมาตลอดไอ้ผู้ร้ายตัวนี้ผมแม่งเหมือนเป็นโคนันเพิ่งนจับผู้ร้ายได้อะ่ะกำแพงห้องผม มันเปลี่ยนเสียงทีวี v ในห้องข้างๆอ่ะครับให้เป็นเสียงคลากเฮ้ยผมสาบานเลยมาฟังที่ห้องผมได้นี่มันเรื่องพิศวงอะไรวะเนี่ยใครช่วยส่งไปให้พอดแคสต์อันเด์เทิลเคสให้ผมได้ไหมเรื่องนี้มันต้องเป็นแบบเป็นไอเทนไออันเดเติลเคสตอนนี่กำแพงหรือกำหนัดอะไรเงี้ย <c oughs> ผมไม่รู้เหมือนกันคือเฮ้ยมาช่วยไขยเคสปริศนานี้ให้ผมหน่อยเถอะเรื่องนี้แม่งต้องห้ากะโหลอะเรื่องผมอะ แล้วพอได้รู้ความจริงอะ่ะผมก็เลยเฮ้ยจูจ่ๆก็นึกขึ้นท่ายเหมือนกันครับเพราะว่าผมเองอะ่ะเวลาผมดูหนังอะ่ะผมก็จะเปิดจากคอมที่วางไว้ชิดกำแพงเหมือนกันนั่นก็เท่ากับว่าเฮ้ยเราต่างตกเป็นเหยื่อของกำแพงนี้เหรอเนี่ยป่านนี้ห้องตรงข้ามก็คงคิดว่าห้องผมก็ทายหนังโป๊เหมือนกันไอ้กำแพงเวนเห็นงั้นอยู่ทุกวัน ก็ได้แต่หวังนะครับว่าเขาเนี่ยจะใช้วิธีการแบบนายพรานเหมือนผมเพื่อมารับรู้ความจริงว่ามันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นอย่าเพิ่งเรียกตำรวจมาจับกันเว้ยนี่เสียวมากทุกวันนี้มรู้จะอธิบายายังไงด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมากับตัวเองนะฮะไอนนกำแพงแห่งความเสียวเนี่ยจริงๆหรือผมน่าจะไปเล่าในอันดรลเทนเคสมากกว่าเรื่องนี้ นันะ่นแหละก็เป็นเรื่องจริงที่ติงตองจะรู้สึกว่าจริงเหรอจริงนะมา,มาฟังดูได้ผมอยากให้ฟังทุกคนได้ฟังจริงๆก็นี่เป็น EP ีที่8ฮนะแล้วก็มีโอกาสได้เอาเรื่องตัวเองมาเล่าบ้างยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเช่นเคยครับก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ podcast นี้เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่า การหาเรื่องมาเล่าทุกวีคเนี่ยมันช่างท้าทายเหลือเกินนี่วันวีคนี้เป็นเรื่องของตัวเองยังไงมาติดตามกันต่อไปครับว่าวีคที่ EP ที่9เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับใน this is not a joke เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ตลอ this is not a joke my kitty look